อ่า วันนี้เราจะมาล้อมรั้วกันเด้อ กันหมากันแมว อุปกรณ์เราก็จะมี cable tie เราซื้อมาลองก่อนหนึ่งม้วนจ้ะ ตอนเช้าๆอยู่แดดยังไม่มา ฟ้าวฟ้าว อันนี้ซื้อมาม้วนละเท่าไหร่นะพ่อ เจ็ดร้อยหกสิบแปดใช่ไหม ยาวสามสิบเมตร ม้วนนี้ยาวสามสิบเมตร
เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท
อ่า เจ็ดร้อยหกสิบแปด เอาออกมาสิครับ โชว์สิครับ อืม
ฮาลา
นี่นะครับ อันนี้มันก็จะมีหลายลายความถี่ความห่างก็จะต่างกันเด้อ ถ้าถี่มากก็จะบางหน่อยพลาสติก แต่ถ้าห่างๆหน่อยพลาสติกก็จะหนาหน่อย แล้วแต่ความชอบจ้ะ ใครจะล้อมแบบไหนก็เลือกเอาเด้อ นี่ยาวสูงประมาณเก้าสิบเซนเนาะ ใช่สูงเก้าสิบเซนเกือบหนึ่งเมตร มีสีเขียวสีดำ
ตรงตรง ร้อยแปดสิบห้า
มีสองสี เออร้อยแปดสิบห้านั่นเป็นคนล้อมแล้วครับ อ่า ขั้นตอนนี้สามีค่อยเขาก็จะมาเล็งก่อนนะครับ เพราะว่ามันติดตรงประตูครับ เล็งก่อนว่าจะมัดยังไง มันถึงจะได้ไม่ติดประตู ตอนนี้ค่อยก็ต้องตั้งกล้องไว้นะครับ ต้องไปช่วยคุณสามีนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวมันก็จะยากนิดนึง ต้องมีคนม้วนดึงม้วนพลาสติกออกไป แล้วก็อีกคนก็ทำให้มันตึง แล้วก็เอา cable tie รัดติดกับเสาจ้า เออ ระหว่างที่ทำก็จะมีปรึกษากันไปทะเลาะกันไปนะจ๊ะ เป็นธรรมดา ทำงานสองคนมันก็ต้องมีปรึกษากันบ้าง อาจจะปรึกษาเสียงดังหรือว่าเออเสียงเบาแล้วแต่อารมณ์นะจ๊ะ อากาศก็ยิ่งร้อนๆเนาะ ตอนนี้ถ้ามีหญ้าติดหรือว่าด้านล่างมีตอไม้ ก็ต้องทำให้โล่งเด้อ ไม่งั้นมันก็จะทำให้ เอ่อ ตาข่ายพลาสติกที่เราล้อมไว้ มันเงิงขึ้นมา เงิงในที่นี้ก็หมายถึงมันไม่เรียบตึงนะจ๊ะ มันจะมีอะไรอยู่ติดอยู่ตรงข้างล่าง เวลาหมาแมวมาดันมันก็จะออกได้จ้ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำด้านล่างให้มันเรียบ ให้มันแปนให้มันโล่งเด้อ มันจะได้มัดติดกับลวดหนามหรือว่าเสาได้ง่ายๆ